ไปบ้านหว่างบ้านหว่างไปบ้านหว่างจ้า บ้านกว้างกู้เต็มฟรีดาวน์เงินเหลือ 200,000 อัพ เพียงคุณมีฐานเงินเดือน 15,000 บาทถึง 25,000 บาท กู้ได้กู้ร่วมได้ อุ้ยพี่คะเงินเดือนน้องกับพี่กู้ได้พอดีเลยค่ะ
24,000
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูไหมคะว่าบ้านเขาเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูข้างในบ้านก่อน
โอ้ยบ้านสวยจังเลยบ้านกว้างมากเลยค่ะ โอ้ยบ้านทรงสวยมากเลยค่ะพี่ เราชอบมากเลยอยากได้บ้านนี้ค่ะพี่
อ้าวคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาดูบ้านเหรอคะ
มาดูบ้านค่ะ
โอ้ยินดีต้อนรับค่ะ อันนี้บ้านกรินทิพย์สาขาแม่โจ้ อันนี้จะเป็นแบบ3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะคุณลูกค้าขา แล้วก็ราคานะคะ 2.3 ล้านค่ะคุณลูกค้า ราคาไม่แพง3ห้องนอน2ห้องน้ำแต่คุณลูกค้าไม่ทราบว่าทำงานอะไรคะ
เป็นพนักงานประจำทั้งสองคนเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรคะนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสลิปเงินเดือนค่ะที่ว่าอยากมาถามกับทางโครงการนะคะว่าเงินเดือนถ้ากู้ร่วมสองคนนี้ได้ไหมคะ
อ๋อเงินเดือนคุณลูกค้า12,000 บาทสองคนเลยเหรอคะ
สองคนค่ะ
อ๋อเงินเดือนสองคนเลยนะคะ รวมกันเป็น24,000 24,000มีภาระอะไรไหมคะในบูโร
ไม่มีค่ะ
ผ่อน First Choice AEON Easy Buy รถยนต์
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมส่งตรงตามนี้ไหมคะ
ส่งตรงตามนี้ค่ะ
ได้บ้านชัวร์เลยค่ะคุณลูกค้า ถ้าสมมุติว่าส่งตรงตามนี้นะคะ อย่างสองคนนี้นะคะสามีภรรยาคู่นี้นะคะกู้บ้านหลังนี้ได้แน่นอนนะคะถ้า ตรงตามนี้แล้วถ้าคุณลูกค้าชอบจริงๆนะคะกลับไปเตรียมนะคะเอกสารมีอะไรบ้างมี3อย่างเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า1ใบรับรองเงินเดือนอายุงานนะคะต้องไม่น้อยกว่า6เดือน2สลิปเงินเดือน3เดือนล่าสุด3 statement ย้อนหลัง6เดือนพร้อมตาประทับนะคะเพียงเท่านี้คุณก็มีบ้านได้ที่บ้านกรินทิพย์แล้วค่ะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้ายังไงมาเยี่ยมชมกันได้นะคะสองคนนี้กู้ได้แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ